การประดิษฐ์เสื้อชูชีพจากวัสดุใช้ซ้ำก็คือใช้ขวดพลาสติกเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นทุ่นลอยน้ำอะค่ะ มีที่มาก็คือเนื่องจาก เราได้รับนโยบายจากสพฐ.เรื่องด้านความปลอดภัยกับด้านการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมก็คือปัญหาเรื่องขยะในโรงเรียนนะคะ เราจึงมีแนวคิดว่า เราให้ความรู้นักเรียนในการคัดแยกขยะ แล้วก็คัดแยกขยะออกมาเป็นประเภทประเภทแล้วว่าขยะแห้งขยะเปียกแล้วก็ขยะรีไซเคิลทีนี้ ขยะที่เราคัดแยกเนี่ยเราจะนำไปใช้ทำอะไรได้บ้าง โดยจากที่บ้านนักเรียนจากในโรงเรียนแล้วก็จากหน่วยงานต่างๆ ที่ว่าได้จากการคัดแยกจัดทำสิ่งประดิษฐ์หรือโครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ก็คือทำเสื้อกั๊กชูชีพ โดยลำดับแรกนะคะ ที่นักเรียนทำก็คือนำกระสอบปุ๋ยอะค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็ได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นเสื้อกั๊กชูชีพ โดยใช้ผ้าร่มธรรมดา ซึ่งก็ได้จาก เป็นผ้าที่เป็นวัสดุเหลือใช้ใช้ในการทำนะคะ ได้พัฒนาสู่เสื้อกั๊กชูชีพ ซึ่งเป็นต้นแบบนะคะ ซึ่งเสื้อกั๊กชูชีพซึ่งเป็นต้นแบบนี้ก็คือเป็นผ้าร่มเหมือนกันค่ะ แต่เป็นผ้าร่มสะท้อนแสง มีลักษณะที่สำคัญที่แตกต่างไปจากเสื้อกั๊กชูชีพที่มีขายในท้องตลาดทั่วไปก็คือสามารถที่จะถอด ขวดน้ำขวดพลาสติกอะค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้เป็นทุ่นสำหรับลอยน้ำอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราประดิษฐ์เนี่ย องค์ประกอบของเสื้อกั๊กชูชีพที่สำคัญก็คือจะต้องมีทุ่นสำหรับลอยน้ำนะคะ ทุ่นสำหรับลอยน้ำเพื่อให้มีความสามารถในการพยุงตัวอยู่ในน้ำได้อุปกรณ์เพิ่มเติมสำหรับความปลอดภัยอันนี้ก็คือมีนกหวีดก็คือจะมีแค่อุปกรณ์อันนี้ แต่ของเรามีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ก็คือมีอันนี้ค่ะ เข็มทิศมันใช้ขาตียังไงให้มันเข้ามาสู่ฝั่ง ตัวนี้เป็น SOS เปิดให้ผู้อื่นสัญญาณนะคะ อันนี้สามารถลงน้ำได้ ผู้อื่นได้ยินเสียง แล้วก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือเราได้ทันท่วงที มีตัวล็อก จุดเด่นของเสื้อกั๊กชูชีพตัวนี้ในการนำขวดเนี่ยค่ะ วัสดุสำหรับใส่เสื้อกั๊กชูชีพนะคะ เสื้อกั๊กชูชีพตัวนี้นะคะ จะมีลักษณะพิเศษที่เด่นชัดก็คือแบบนี้เลยค่ะ สามารถม้วนแล้วก็พับเก็บได้ในขวดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ท่านให้ดูนะคะว่าม้วนเก็บได้อย่างไร อันนี้นะคะ การสวมใส่ก็คือสวมใส่ไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตรงส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะใช้ขวดใส่ลงไป สวมใส่เข้าไปเพื่อให้สามารถที่จะ รับน้ำหนักตรงส่วนคอเนี่ยค่ะ ตัวเสื้อค่ะที่ใช้ในการประดิษฐ์เสื้อก็คือเป็นกระสอบปุ๋ย ซึ่งเป็นวัสดุที่มีอยู่ในทุกบ้านนะคะ เป็นวัสดุทั้งเหลือใช้และก็ใช้ซ้ำนะคะ ทีนี้ในการตัดเย็บก็คือนำมาตัดเป็นรูปเสื้อนะคะ แล้วก็ตามองค์ประกอบเหมือนเสื้อทั่วไป แล้วก็ใส่ซิปนะคะ แล้วก็ ส่วนสำคัญก็คือเย็บตรงอะไรคะ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งขวดพลาสติกเนี่ยก็เปรียบเสมือนทุ่นลอยน้ำที่สามารถทำให้เราพยุงตัวอยู่ในน้ำได้นะคะเสื้อกั๊กชูชีพจากวัสดุใช้ซ้ำนะคะ เราก็ได้มีการพัฒนาเพื่อให้ได้นวัตกรรมที่ดีที่สุดเลย เวอร์ชันแรกที่เรามีการพัฒนานะคะ ก็คือใช้กระสอบปุ๋ยนะคะ เป็นวัสดุสำหรับเป็นตัวเสื้อใช้ในการใช้กระสอบปุ๋ยในการตัดเย็บเป็นตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ถุงอันนี้ก็เหมือนกันใช้เป็นกระสอบปุ๋ยทั้งหมด ซึ่งทุกครัวเรือนเนี่ยทุกบ้านเนี่ยแม้กระทั่งที่โรงเรียนก็มีนะคะ แล้วก็เวอร์ชันที่ 2 ก็คือได้พัฒนาเป็นผ้าร่มนะคะ เวอร์ชันที่ 3 นะคะ ผ้าร่มแต่เป็นผ้าร่มสะท้อนแสงนะคะ แล้วก็มีตรงส่วนนี้นะคะ ตรงส่วนนี้ตรงส่วนคอเนี่ยค่ะ ก็มีการพัฒนานะคะ ให้มีวัสดุที่เป็นทุ่นสำหรับการพยุงคอค่ะ ไม่ให้จมน้ำนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังอะค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำอะค่ะ ทดลองใช้ในทะเล นักศึกษาก็นำไปทดลองให้นะคะ ก็ผลปรากฏว่าใช้งานได้ดีน้ำแรงมากมันไม่หลุดนะคะ
เสื้อกั๊กชูชีพตัวนี้นะครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ ระดับเขตพื้นที่นะครับที่จะไปต่อในระดับภาคที่จังหวัดสตูลในเดือนมกราคมนี้นะครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับของพวกเราชาวประชานิคม 4ที่เน้นถึงความปลอดภัยในสถานศึกษา แล้วก็2เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับการ บูรณาการเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะนะครับที่เอามาใช้รียูส ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถที่จะต่อยอดได้สู่ระดับของชุมชน ทางหมู่บ้านทางองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญนะครับหรือเครือข่ายสถานศึกษาที่อยู่ในละแวกตำบลหงเจริญและก็ตำบลใกล้เคียงนะครับ ในการที่จะ ขยายผลนะครับนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ ลูกๆนักเรียนและก็ บุคคลทั่วไปนะครับในการป้องกัน การจมน้ำนะครับอุบัติเหตุทางน้ำที่จะเกิดขึ้นทางโรงเรียนประชานิคม 4ก็มีความยินดี ไฟ 100% ครับ เด็ก ตัวเล็กๆก็ใส่ได้นะครับ ผู้ใหญ่คนตัวใหญ่อย่างผมก็ใส่ได้นะครับ สวมใส่ได้ แล้วก็มี safety ทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ มีตัวช่วยพยุงนะครับ ที่จะทำให้เกิดความปลอดภัย เสื้อกั๊กชูชีพของโรงเรียนประชานิคม 4นะครับ ใช้ได้จริงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ สวมใส่ปลอดภัย 100% ครับ อยากจะเชิญชวนให้ ทุกชุมชนนะครับ ได้นำแนวคิดตรงนี้กลับไปใช้นะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดและพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับ ที่ป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ